สปอยวันพีซตอนที่ 971 นะครับกับคำสัญญาก่อนวันตาย สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายนะครับสำหรับวันนี้เป็นคลิปสปอยวันพีชตอนที่ 971 นะครับกับชื่อตอนที่ว่าการตัดสินด้วยการต้มหลังจากที่ตอนที่แล้วนะครับพวกโอเด้งได้พ่ายแพ้กับไคโดไปด้วยกลโกงนะครับที่แสนชั่วร้ายของไคโดและพวกของโอเด้งนะครับก็ถูกจับตัวและมีการเปรยท้ายนะครับในตอนที่แล้วว่าโอเด้งและพรรคพวกนะครับพวกเขาจะถูกประหารชีวิตงั้นเรามารับชมกันต่อเลยดีกว่าว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อเมื่อโอเด้งนะครับเขาต้องถูกตัดสินประหารชีวิตโดยเริ่มต้นนะครับที่ชิโนบุเธอเป็นผู้เดียวเท่านั้นที่ทราบนะครับว่าทำไมโอเด้งถึงต้องยอมโอโรจิกับไคโดนะครับในการที่ไม่ปลูกปราสาทต่อและเขานะครับจะต้องเต้นนะครับเหมือนคนบ้าปัญญาอ่อนนะครับซึ่งในตอนนี้ชิโนบุก็มาเปิดเผยเลยครับว่าทำไมโอเด้งนะครับถึงยอมเต้นนะครับเหมือนคนบ้านะครับโดยที่ไม่อายอะไรเลยโดยเหตุผลข้อแรกเลยนะครับที่ได้ตกลงไว้กับเจ้าโอโรจิกับไคโดเมื่อโอเด้งเต้น1ครั้งนะครับเท่ากับว่าประชาชนจะต้องมีผู้รอดชีวิต100คนด้วยกันซึ่งเหตุผลนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับเนื่องจากว่าถึงแม้ว่าโอเด้งจะแข็งแกร่งนะครับในการจัดการเจ้าโอโรจิกับไคโดแต่กำลังของเขาเนี่ยไม่ได้เยอะเพียงพอนะครับหากว่าเขาผีผลามในการทำอะไรขึ้นมาแน่นอนแหละครับว่าเขาชนะนะแต่ว่าประชาชนจะต้องตายนะครับด้วยกำลังคนนะครับของเจ้าไคโดอันนี้ก็เป็นเหตุผลหลักๆเลยนะครับว่าทำไมนะครับโอเด้งถึงต้องยอมในการเต้นเป็นคนบ้าเพราะเขานะครับก็อยากจะรักษาชีวิตประชาชนของเขาไว้มาต่อที่สัญญาข้อที่2เลยนะครับไคโดกับโอโรจินะครับก็ให้สัญญาแหละครับว่ามันนะครับจะต่อเรือนะครับที่ประเทศวาโนะเมื่อต่อเสร็จนะครับโดยเขาขอเวลาเพียงแค่5ปีนะครับเหมือนผู้นำบางประเทศนะถ้าต่อเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะไปจากประเทศวาโนะเลยแต่ดันนะฮะสองคนนี้จะอยู่ต่อไงแต่ว่าไม่ต้องเลือกตั้งเลยนะก็คือเลือกที่อยู่เองเลยนะครับโดยการจัดการโอเด้งนะครับอย่างที่เราเห็นตอนย้อนอดีตในปัจจุบันนี้และในตอนนี้นะครับก็ได้มีการเล่าถึงอดีตนะครับของปู่ของโอโรจิด้วยแหละครับว่าปู่ของเขานะครับถูกกระทำอะไรบ้างนะครับซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนว่าโอโรจิจะไม่พอใจนะครับเพราะปู่ของเขาเนี่ยกระทำความผิดนะครับและถูกจับได้และมันเป็นความผิดที่โคตรจะรุนแรงด้วยจึงทำให้นะครับผู้คนก็ไม่พอใจมาทวงคืนความยุติธรรมนะครับและตั้งใจจะมาล้างบางตระกูลนะครับคุโรซึมินะครับจึงทำให้เจ้าโอโรจินะครับก็ไม่พอใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คนในตระกูลของเขาโดนกระทำทั้งหมดเลยโดยก่อนที่จะมีการประหารโอเด้งนะครับดูเหมือนว่าโอเด้งนะครับจะขอโอกาสครั้งสุดท้ายนะครับโดยการที่ว่าเขานะครับขอเวลาในการตกลงไว้หากเขาสามารถรอดนะครับจากการที่ว่าโดนเจ้าโอโรจิกับไคโดนะครับต้มได้ภายในระยะเวลา60นาทีเขานะครับขอให้ปล่อยนะครับเหล่า9ปลอกดาบแดงไปดูเหมือนว่าไคโดนะครับมันก็จะท้าทายนะครับกับคำท้านี้จึงรับคำท้านะครับโดยบอกไว้แหละครับว่า ไหนดูซิว่าแกจะทนได้อีกถึง 60 นาทีไหมเจ้าโอเด้ง โดยโอเด้งนะครับเขาเดินเข้าไปนะครับเพื่อหวังนะครับจะโดนต้มนะครับและอยู่ให้รอด 60 นาที เพื่อช่วยเหลือนะครับเหล่าบรรดาข้ารับใช้ของเขาไว้ เหล่าบรรดาข้ารับใช้นะครับ9ปลอกดาบแดงนะครับพยายามที่จะว่าจะไปด้วยนะครับแต่โอเด้งได้ห้ามไว้ เพราะว่ามันจะผิดเจตนารมณ์ของเขานะครับในการช่วยเหลือบุคคลเหล่านั้น และนี่นะครับก็จะเป็นการเสียสละของโอเด้งในการที่อยู่รอดให้ได้ 60 นาทีนะครับเพื่อให้ทุกคนได้รอดชีวิต และเหตุการณ์นะครับของตอนนี้ก็ถูกตัดจบไปนะครับและนี่ก็คือเป็นสปอยสั้นๆนะฮะเดี๋ยวตัวเต็มๆมาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแหละครับว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร และนี่นะฮะก็น่าจะเป็นเหตุผลชั้นดีเลยแหละครับว่าทำไมเหล่าคินเนมอนนะครับหรือว่า9ปลอกดาบแดงถึงรักโอเด้งมากๆเลยกับการเสียสละของเขา ซึ่งการที่ว่าพวกคินเนมอนหรือว่า9ปลอกดาบแดงรอดมาได้อาจเป็นเพราะว่าโอเด้งนะครับสามารถอยู่ในหม้อได้เกิน 60 นาทีนะครับหรือว่า 60 นาทีเลยด้วยซ้ำนะฮะซึ่งตรงนี้นี่มันน่าสนใจเลยแหละครับว่าตอนหน้านะครับอาจารย์โอดะจะเล่าเรื่องยังไงต่อล่ะครับว่าโอเด้งนะครับจะอยู่รอดได้นานแค่ไหนนะครับหรือว่าจะตายเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราต้องมารับชมแหละครับว่าตอนหน้านะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร หากใครนะครับชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ